อันนี้เป็นพระผงรุ่นชะแลงงัดนะครับ ของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ ดูนะครับด้านหลังนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตรงคำว่าพอพานนะครับ จะมีเป็นจุดนะครับ เหมือนทองแดงอยู่นะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีพวกทองแดงหรือตะกรุดหรืออะไรที่ฝังอยู่เป็นข้อมูลที่ลงไว้ในหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ โดยการใช้กล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้มีไฟด้วยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ เวลาส่องแล้วมันมีไฟในตัวนะครับ เราสามารถโฟกัสได้นะครับ และยังสามารถส่องตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ ตอนที่ไม่มีแสงอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอซูมกล้องนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแบบชัดๆนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ที่เป็นเหมือนทองแดงนะครับ เดี๋ยวขอใช้เวลานิดนึงนะครับนี่ครับกำลังโฟกัสซูมให้สวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เหมือนทองแดงนะครับโผล่ขึ้นมานะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นตะกรุดจิ๋วนะครับ ที่ตอนสร้างแล้วก็เอาตะกรุดลงไป ใส่ในมวลสารด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าแท่นพิมพ์นะครับ ก่อนที่จะพิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่พระรุ่นนี้จะไม่พบเห็นเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นองค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ ที่มีตะกรุด พอพานตรงหัวนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ หรือจะอยู่ตรงส่วนอื่นส่วนใดของพระก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่เคยพบเห็นนะครับ ก็เป็น rare item อย่างหนึ่งของผมเลยนะครับ ผมก็ชอบมากนะครับ เลย ทำคลิปนี้มาให้ ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับ ดูกันนะครับว่า มันมีพระแบบนี้อยู่ด้วยล่ะครับ ของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นชะแลงงัดนะครับ